สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนรภัทร ขันเงางามค่ะ เป็นครู กศน. ตำบล ประจำตำบลกองควายนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำเกี่ยวกับสถานแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาชาวบ้าน แต่ว่าวันนี้จะมาทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการเพาะเห็ดค่ะ ที่ กศน. ได้เข้ามาริเริ่มส่งเสริมให้ชาวบ้านมีรายได้นะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำเจ้าของสถานที่นะคะ คุณพี่สุกัญญา โคกเงินค่ะ
เจ้า สวัสดีเจ้า เจ้า ค่ะ สุกัญญา โคกเงิน เบอร์บ้านหนองโคกใหม่เจ้า
ค่ะ ขออนุญาตใช้ภาษาเหนือนะคะ ค่ะ ก็ประวัติความเป๋นมาก่อนตี้จะมาเป๋นเห็ดเนี่ย เป๋นจาใดพ่องเจ้า จ้วยเล่าหื้อฟังจิ่มได้ก่อเจ้า
อ๋อ ก่อนนั้นแต๊ๆ ก็เป๋นไปรับจ้างเปิ้น บ่มีอาชีพ บ่มีงานหยัง พอดีเปิ้นลูกก็จบแล้วก็เปิ้นก็หื้อเฮามาทำต่อ มาเฮามาส่งมาหยังลูก ก็รายได้ก็ดีอยู่เจ้า ต่อครั้ง เพราะว่าเฮายึดอาชีพนี้มาก็เมินหลายปี๋แล้วเจ้า เพราะว่าเขาบ่มีใผทำกั๋นเลย แต่ต้นทุนในก๋านผลิตอะ ครั้งแรกมันก็สูงอยู่
ค่ะ
เลยก็เลยบ่มีใผทำตั๋วนี้ หมดตำบลเนี่ยจะมีอยู่โรงสองโรงเต้าอั้นน่ะ หมดตำบลกองควายนี่นะเจ้า แล้วก็มันเป๋นอาชีพเสริมตี้ มันก็คือมันรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ตี้เฮาทำตั๋วนี้อะเจ้า จะได้ขายมาเจ๊ามาแลงขาย มีตลาดรองรับ ถ้าบ่มีตลาดรองรับก็ทำบ่ได้เหมือนกั๋นเจ้า
ค่ะ
มีตลาดรองรับ
แล้วก็มีเห็ดอะหยังพ่องนะเจ้า
ทุกวันนี้ทำก็มีเห็ดนางรมเทา มีเห็ดนางฟ้าภูฐาน มีเห็ดหูหนู เห็ดขอนดำ ตี้เพาะได้ทุกวันนี่นะ แล้วก็เห็ดเป๋าฮื้อ ก็เคยทำอยู่ เห็ดเป๋าฮื้อ
แล้วก็ก้อนเนี่ย หนึ่งก้อนเนี่ยเจ้า จ้วยเล่าวิธีก๋านทำก้อนเห็ดหนึ่งก้อนนี่หื้อฟังจิ่มได้ก่อเจ้า
ก้อนเห็ดหนึ่งก้อน มันจะมีขี้เลื่อย ปูนขาว เอาไว้สำหรับฆ่าเจื้อในขี้เลื่อย แล้วก็มียิปซัม มีดีเกลือ มีอาหารเห็ด ปูนขาวนี่ไว้เฉพาะฆ่าเจื้อ ยิปซัมไว้สำหรับเดินเส้นใยของเห็ด แล้วก็อาหารเห็ดเอาไว้เสริมให้มันดอกใหญ่ดอกสวย สำหรับหนึ่งก้อนเนี่ยเจ้า เก็บได้ประมาณ 3 ถึง 4 เดือน เพราะว่าเฮาทำก้อนตี้ใจ๊คนเดียว เพราะว่าเฮาบ่ได้ทำก้อนขาย ถ้าเป๋นตี้อื่นเขาทำก้อนขายก็จะต๋ามนั้น
เจ้า แล้วตลาดนี่ลอเจ้า ทุกวันนี้ ถ้าเฮาเก็บเห็ดได้จ๋ำนวนนึ่งเนี่ย เฮาจะไปขายตี้ไหนเจ้า
ตลาด ส่งที่ตลาดในเมืองเจ้า มีตลาดรับซื้อส่ง
มีคนมาฮับซื้อตลอดเนาะเจ้าเนาะ ค่ะ ก็เป็นการเสริมรายได้ที่ดีเนาะค่ะเนาะ
นี่เป็นงานเสริมของครอบครัว ถ้างานหลักแต๊ๆ ก็ไปทำไร่ทำนา เว้นจากทำไร่ทำนาก็มาทำงานทำเห็ดตัวนี้ เพาะเห็ดตัวนี้ ก็คือรายได้เสริม
อันนี้ทำมากี่ปีละเจ้า
โอ้ 5-6 ปี 7 แม่ 10 แล้วยังอันนั้นทำมาเนี่ย เมินแล้ว เออ แม่ 10 อะ เออ แล้ว
ถือว่ายาวนานแล้ว
เจ้า
ตัง กศน. นี่เปิ้นมาส่งเสริมหยังก่อเจ้า
เคยมาส่งเสริมเจ้า เคยมาส่งเสริม
เคยไปได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรตี้ไหนพ่องก่อเจ้า
เป็นเจ้า เคยไปเป็นอยู่ไอ้ของน้ำตวง โรงเรียนบ้านน้ำตวง แม่จริม <laughs> เคยได้ไป
เชิญไปหลายหน่วยงานพ่องเนาะค่ะเจ้า เจ้า จะมีเห็ดหยังพ่องนะเจ้า ช่วยแนะนำเห็ดหื้อจิมนะคะ
อ๋อ ตัวนี้ก็คือเห็ดนางฟ้าภูฐานเจ้า ตี้เก็บทุกวันนี่ จาก 7 โมงก็เก็บแล้วเจ้า 7 โมง แล้วก็ 5 โมงแลง แล้วก็ประมาณ 4 ทุ่มกึ่ง เก็บสามรอบ เพราะว่าถ้าดอกบานเกินก็เขาก็ ตลาดเขาก็บอกว่าเนี่ย มีนางฟ้าภูฐาน
ขายได้กิโลกี่บาทนะคะ
อันนี้ส่งเจ้า ประมาณกิโล 70 บาทราคาส่ง ตัวนี้คือเห็ดหูหนู เพาะเองเจ้า ใส่เชื้อเอง ทำเองทุกอย่าง ทุกขั้นตอน ทำทุกอย่างในนี้เลย เพียงแต่ทางเจื้อตังนอกก็อันนะเจ้า เจ้า
60 บาท เห็ดนี่แปงกว่าเนาะ
เจ้า อันนี้เขานิยมกินกันเยอะ นั่นคือ แต่ก็สวยอยู่ ก็ออกเหมาะอยู่เจ้า
อันเทา
เจ้า เนี่ย ตัวนี้คือนางรำเทาเนี่ย แต่ก็เหมาะอยู่นะ ดอกมันก็ออกเหมาะอยู่ เนี่ย เก็บไปก่อนหน้านี้
งามดีเนาะ สี
เจ้า เออ สี
สุดท้ายก็ขอขอบคุณคุณพี่สุกัญญา คงเงินนะคะ ที่มาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เห็ดภูฐานขาวอวบ น่าทานไหมคะ